สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับผมเชนนะครับ
นายนายค่ะ
ปอยนะครับ
โกะครับ
นี่ สไตล์หนัง
อ่าสไตล์หนัง
อ๋อโอเคครับอ่ะ
ครับผมจริงๆแล้วอะผมอ่ะดูดูได้ทุกแนวเลยแต่ถ้าเกิดว่าชอบชอบเลยก็คือเป็นแอคชั่นครับแล้วก็แฟนตาซีครับใช่อ่ะ
จริงก็ชอบเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าชอบดูมากๆก็จะเป็นแอนิเมชันค่ะ แล้วก็หนังหนังผีหนังแบบว่าลุ้นระทึกอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมก็สำหรับส่วนตัวปอยนะครับปอยเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วแต่ว่าถ้าให้เลือกชอบเลยนะก็คือชอบแนวแบบซอมบี้แนวเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยครับก็จะชอบเป็นพิเศษ
ส่วนส่วนโกนะครับจะชอบพวกแนวแบบ adventure อะไรเงี้ยครับแล้วถ้าแต่เป็นถ้าพวกแบบเกี่ยวกับพวกหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะชอบพวกเกี่ยวกับพวกหนังเอ่อพวกดราม่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะทำพวกดราม่าดีมากครับผม
อ๋อหนังญี่ปุ่นในดวงใจมีเป็นเป็นอนิเมะครับชื่อว่า Your Name ครับผมอ่าที่หนึ่งเลยครับแย่งเหรอแย่งเหรอ
<laughs> ของหนูหนูไม่ไม่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ติดตามหรือดูหนังญี่ปุ่นเลย ก็เลย
โดเรมอนไง
อืม
โดโดเรมอน
โดเรมอน
The Movie
อ๋อโอเคโดเรมอนก็ได้ค่ะ <laughs> โอ
โดเรมอน
โคนันแล้วแหละ
เคโดเรมอนแล้วกันอ๋อ
อ่ะ
คนนั้นคนนั้น
โคนันถ้าเป็นหนังญี่ปุ่นหนังปอยจะไม่ค่อยได้ดูครับของญี่ปุ่นแต่จะเป็นดูแบบแอนิเมะอะไรเงี้ยชอบพวกวันพีซอะไรเงี้ยครับสนุกมาก
มีหนังญี่ปุ่นในดวงใจครับชื่อเรื่องว่า Let Me Eat Your Pancreas ครับเพราะว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับ เหมือนแนวดราม่าแล้วก็มัน ชอบดู acting ของเขาอะครับมันมัน real มากอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาดูหนังที่เมเจอร์นะครับเป็นเกี่ยวกับอ่า Japanese Film Week นะครับผม
ครับก็
อ่าเป็นยังไงเกี่ยวกับ
สำหรับในงาน Japanese Film Week นะครับก็จะมีหนังมากมายนะครับที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมีทั้งหมดหกเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ต้องไปติดตามว่าทั้งทั้งหมดหกเรื่องเนี่ยมีหนังเรื่องอะไรบ้าง
ซีรีส์ซีรีส์
อัปเดตซีรีส์
เอาเลย
ซีรีส์เรา
นะครับอ่าอัปเดต
ซีรีส์
โอเคมา
ซีรีส์
อ๋อค่ะก็
ไม่ได้ยินเลย
จริงๆ ตอนนี้เรื่อง Bitter Sweet นะคะ อยู่ในช่วง
ครับ
pre-production แล้วนะคะใช่ค่ะบทก็กำลังจะเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เตรียมตัวที่จะ
ใช่ครับ ครับเย้
เอ
เริ่มถ่ายกันแล้วใช่ค่ะ
ใช
เร็วๆนี้ก็อยากให้ทุก
่
อ่า
คนรอติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เวิร์กช็อปฮะ ก็ก็มีทั้งเวิร์กช็อปเดี่ยวแล้วก็เวิร์กช็อปคู่ไปบ้างแล้วครับผมก็ก็โอเคครับเข้าเข้าคู่ดีอยู่แล้วฮะเอ้ย อ่ะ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 
อ่า
เขาพูดจริงเปล่า
จริงค่ะก็ก็เนอะคู่เราก็เป็นแบบ
เออ
professional
เอ้ยอย่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะนายนาย
เอ อ กระตุกกระตักไปนะ
อย่าพูดเยอะอะไรอยู่นะ
อ๋อแล้วก็มีการเวิร์กช็อปรวมด้วยค่ะ ใช่เวิร์กช็อปรวมรวมทุกคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสนุกใช่ไหมใช่ใช่
อ่า สนุกสนุกก็
ช่วยหน่อย
สองคนนี้เขาก็มาเป็นคู่นะครับแต่พวกเรามาเดี่ยวๆเนาะแต่ปอยขอพูดถึงคู่ปอยหน่อยละกันที่ไม่มาวันนี้ก็คือเวิร์กช็อปกันบ่อยมากๆครับสำหรับคู่ปอยก็ถือว่า
เรามาเดียวเรามาเดียว
เตรียมตัวมาพร้อมแล้วก็มั่นใจมากๆครับ พร้อมที่จะถ่าย ตอนนี้ก็ยังพร้อมนะครับ อืม
ของผมก็ยังเป็นตัวละครลับของเรื่องนี้อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ
ตัวละครลับ
แต่ว่าของผมก็ส่วนตัวก็ไปเรียน acting เพิ่มนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องใช้อะไรเยอะอะเรื่องเนี้ยเอ้ย
อ๋อ ย
acting ความสมจริงฮะ
อ่า
ได้ข่าวว่าไป acting ด้านตรงทำอาหารอาหาร
อ๋อ ครับ ส่วนตัวปอยก็มีไปเวิร์กช็อปทำขนมหวานอะไรอย่างงี้ครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่ เพราะว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยก็จะแบบหยุดไปหน่อย แต่ว่าช่วงนี้ปอยก็กลับมาเตรียมแล้วก็เวิร์กช็อปเองที่บ้านด้วยครับ
เป็นไงคะได้ทำอาหารทานเองบ้าง
โอ้ยทำทำปอยทำให้พี่เปอร์ไปกินด้วย แต่พี่เปอร์เขาบอกว่าอร่อยอยู่นะ
อะไรอยู่แปลว่า
อร่อยอยู่แปลว่าอร่อยเออ
อ๋อโอเค
อร่อยอยู่นะ
เพื่อนของอะไร
อ่าไม่เห็นได้กินเลย
เออ
ไม่คือของที่บ้านปอยหมดไงก็เลยทำให้พี่เปอร์ไปก่อน เดี๋ยวมาทำให้คนคนอื่นกินด้วย
โอเคโอเคโอเค
ครับ
จะได้เปิดกล้องจะได้ติดตามชมกันเมื่อไหร่ยังไงคะเรื่องนี้
ก็สำหรับ Bitter Sweet ก็จะเร็วๆนี้ครับ แล้วก็จบ Bitter Sweet ก็จะมี My Engineer Season สองต่อเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมบทกันอยู่ใช่
ใช่ก็จะมีเตรียมบทเป็นอ่าเส้นเรื่องของผมครับคู่ผมใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่น
เรื่องเลย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ฮะ
ทั้งสองเรื่อง
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากรอลุ้นรอลุ้น
ตื่นเต้นมากฮะ ก็พร้อมพร้อมเสมอครับผม
นะก็สำหรับตัวปอยนะครับ ก็คือตื่นเต้นมากๆทาง Bitter Sweet ทาง My Engineer Season สอง เพราะว่า Bitter Sweet เนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบหลุด character จากตัวปอยไปเยอะพอสมควรเลย
อืม ใช่
สำหรับ My Engineer นั่นก็คือคิดถึงคิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงคนในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับ
ฮะ
ตัวละครลับว่าไงครับ
ตัวละครลับสำหรับสำหรับ Bitter Sweet นะ
ใช่
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่าก็ยังยังยังรู้บทตัวเองยังคร่าวๆเพราะว่าทางทีมงานเขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บความลับกับผมเองก็ก็ด้วยฮะ ใช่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 นั่นแหละครับผม
ครับ
ก็ลุ้นลุ้นกันต่อไป
อืม
อ่า
อ่างั้นฝากฝากความมั่นใจให้กับแฟนๆหน่อยว่าเราจะได้ดูพวกเราแน่ๆเมื่อไหร่ยังไง
ก็พวกเรานะครับขอฝากติดตามผลงานล่าสุดของเราที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือ Bitter Sweet The Series นะครับ อีกไม่นานให้ขอให้ทุกคนอดใจรออีกแป๊บหนึ่งครับ ก็จะได้รับชม Bitter Sweet The Series แล้วครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอฝากผลงานต่อเนื่องของพวกเราก็คือ My Engineer Season สอง
ซีซั่นสอง
ได้ครับ
ครับ ก็สำหรับซีซั่นหนึ่งก็คือว่าสนุกมากๆแล้ว แต่ซีซั่นสองเนี่ยก็ต้องบอกว่า
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใช่ไหม
work กว่าเดิมเยอะเออ
รู้แล้วเออเออ work กว่าเดิม
ครับ
โอเคครับ